อันนี้เป็นพยุงฮวงหัวลี่นะครับ เป็นพยุงสายพันธุ์ที่แพงที่สุดในโลกตอนนี้นะครับถือว่าเป็นไม้ที่แพงที่สุดในประเทศไทยไม่มีไม้ชนิดไหนแพงกว่านี้นะครับ ก็คือชื่อพืชศาสตร์ก็คือ Derbesia odorifera นะครับ แปลงนี้อายุ2ปี10เดือนเท่านั้นนะฮะที่อำเภอเชียงม่วน จังหวัดพะเยา ดูความสวยงามของเขานะครับ2ปี10เดือนก็เหลือเวลาอีก7ปี7ปี2เดือน7ปี2เดือนนะครับก็จะสามารถขุดขายได้ มูลค่าต้นละ 10,000 บาทเป็นขั้นต่ำนะครับ 1,000 ถึง 20,000 บาท ราคารวมแล้วนะครับทั้งสวนนี้ 1,300 ต้นนะฮะ 1,300 ต้นก็เป็นเงินอยู่ที่ประมาณ13ล้านบาทนะครับถ้าต้นละ 10,000 ก็ตกประมาณ13ล้านบาท ก็ลองคำนวณดูนะครับว่าที่ดินของท่านที่ยังมีพื้นที่อยู่นะครับ ก็สามารถปลูกได้เช่นเดียวกันนะฮะตลาดรองรับไม่มีจำกัดเลยนะฮะเพราะว่าพยุงไทยเราก็รู้กันอยู่แล้วว่า พยุงไทยเนี่ยทำไมเขาต้องลักลอบตัด เพราะมันมีตลาดจริงนะครับเขาถึงต้องลักลอบตัดไปส่ง มีตลาดจริงถ้าราคาแพงจริงนะครับ ในตลาดจีนเนี่ยพยุงไทยก็แพงมากนะครับแต่ว่าพูดถึงไอ้ตัวที่แพงกว่าพยุงไทย15เท่าเลยก็คือตัวนี้นะครับไม้ฮวงหัวลี่นี่เอง เป็นพยุงสายพันธุ์ จีนนะครับจากจีนแพงมากๆนะฮะแพงมากๆตัวนี้ น่าสนใจนะครับเป็นพืชเศรษฐกิจมาแรงที่ตอนนี้ รับประกันได้เลยนะครับว่าปลูกทุกจังหวัดในประเทศไทย ทุกจังหวัดมีปลูกนะฮะตอนนี้ เป็นพยุงสายพันธุ์ถูกกฎหมายนะครับไม่ต้องลักลอบตัดอีกต่อไปนะฮะแล้วก็ คุณต้องมี ใบรับรองสายพันธุ์นะครับที่รับรองโดยกรมวิชาการเกษตร เพราะตัวนี้มันจะเป็นพืชที่ ติดบัญชี2ไซเตสนะฮะก็คือการค้าขายระหว่างประเทศเนี่ย บัญชี2ไซเตสก็คือเขาอนุญาตให้ค้าขายได้แต่จะต้องขึ้นทะเบียนแปลงปลูกแปลงเพาะตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยนะครับตอนที่เพาะต้นกล้าขึ้นมาเพราะฉะนั้นถ้าคุณปลูกกล้าเถื่อนนะฮะกล้าเถื่อนก็คือกล้าที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนกับกรมวิชาการเกษตรสุดท้ายไม่สามารถออกใบ CO นะฮะคือ Certificate of Origin ก็คือใบสำแดงต้นกำเนิดสินค้าว่ามาจากการปลูกไม่ได้มาจากป่าเพราะฉะนั้นคุณก็ไม่สามารถที่จะ ส่งขายได้นะครับอันนี้ดูขนาดลำต้นนะฮะ ถือว่าใหญ่นะครับถือว่าโอเคเลยอ่ะ2ปี10เดือนได้ขนาดนี้เนี่ยโอ้โห ก็น่าชื่นใจนะครับกับเกษตรกรที่นี่ ที่ปลูกต้นนี้นะครับ ใหญ่แบบนี้ฮะใหญ่แบบนี้ทั้งนั้น ต้นนะครับสวยงามมาก 1,300 ต้น เป็นเงินประมาณ 13 ล้านบาทนะครับ 13 ไร่ก็ 13 ล้านบาท ไร่หนึ่งปลูก 100 ต้นนะฮะ 100 ต้นระยะ4 คูณ 4 เมตร อันนี้เป็นเรื่องราวจริงๆนะครับที่เกิดขึ้นปัจจุบันของประเทศไทยนะฮะ สุดท้าย สินค้าทางการเกษตรนะครับ สุดท้ายตายที่ตลาดนะฮะไม่ว่าเราจะผลิตอะไรมาก็แล้วแต่ พอเวลาถึงออกตลาดมาปุ๊บล้นตลาดทุกที แล้วก็ราคาตกต่ำทุกที แต่สำหรับไม้พยุงไม่เคยตกต่ำเลยนะฮะราคา แพงแล้วแพงอีกแล้วยังแพงต่อไปเรื่อยๆนะฮะสังเกตดูง่ายๆก็คือ ถ้ามันไม่แพงจริงทำไมเขาต้องลักลอบตัด ในวัดในโรงเรียน ทุกที่นะครับทำไมเขาต้องลักลอบตัด เพราะมันมีตลาดจริงและมันแพงจริงนะครับ มันถึงต้องทำผิดกฎหมาย แต่ตอนนี้มันมีพยุงสายพันธุ์ถูกกฎหมายคือตัวนี้ครับเราขึ้นทะเบียนกับกรมวิชาการเกษตรทุกต้นเนี่ย คุณก็สามารถปลูกได้อย่างสบายใจนะครับ พื้นที่ตรงกลางคุณยังสามารถปลูกอย่างอื่นได้อีกเยอะแยะ เห็นไหมครับ มีช่องว่างกว้างมาก ทำบ่อเลี้ยงกบเลี้ยงปลา ทำ โรงเรือนเลี้ยงเห็ดนะครับทำโรงเรือนเลี้ยงไก่เลี้ยงหมู เลี้ยงแพะได้หมดนะครับ ตรงกลางอาจจะปลูกหญ้าเนเปีย ปลูกหญ้าหวานอิสราเอลนะฮะก็ไว้สำหรับ ที่จะเลี้ยงสัตว์ครับได้ คือคุณใช้พื้นที่อย่างคุ้มค่านะฮะ ทำการเกษตรอะไรก็แล้วแต่นะครับ สุดท้ายตายที่ตลาดให้คิดดูดีๆนะฮะไม้พยุงแพงจริงดีจริง แล้ว10 ปีขุดขายได้จริงนะครับ ตัวเนี้ยกลับไปดูคลิปใน YouTube นะฮะว่า กดคำว่าไม้ฮวงหัวลี่ก็ได้นะครับ กดคำว่าพยุงไหหลำพยุงเวียดนามก็ได้ ท่านจะเห็นนะครับว่าข้อมูลความเป็นจริงมันมีตลาดจริงหรือเปล่านะครับ มีตลาดจริงไหมราคามันแพงจริงไหม ท่านกลับไปดูนะครับ ท่านจะเห็นเลย ว่าเข้าโลกเข้าไปไกลแล้วนะครับ ทุกวันนี้ มีการส่งเสริมให้ปลูกนะครับ ทั้งประเทศไทยเลยตอนนี้มีทุกจังหวัดแน่นอน 100% นะครับ กลับไปดูใน YouTube นะฮะว่า มันมีทุกจังหวัดจริงหรือเปล่านะครับ แม้แต่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ปลูกทุกจังหวัดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นท่านใดที่สนใจพืชที่จะมี เศรษฐกิจดีๆแบบนี้นะครับ เป็น พืชราคาแพงนะฮะปลูกมาแล้วไม่ต้องเสียใจเหมือนพืชชนิดอื่นๆที่ราคาตกต่ำ อันนี้ไม่ต้องรีบขายนะครับ ยิ่งทิ้งไว้นานยิ่งแพงนะในประเทศจีนเนี่ย15 ปีผ่านไปมันมีต้นที่อายุ15 ปีเนี่ยผมเคยไปถ่ายทำรายการมาให้ท่านดูใน YouTube นะฮะ ปลูกมา ไม้15 ปีนี่มูลค่าต้นละ 800,000 บาทนะฮะเป็นเรื่องธรรมดาในประเทศจีน แต่สำหรับประเทศไทยยังถือว่าเป็นเรื่องใหม่ เพราะฉะนั้น ใครทำก่อนได้ก่อนนะฮะ ในโลกของธุรกิจทุกวันนี้เราต้องเร็วนะฮะเราก็ต้องดูว่า ไม้ชนิดไหนที่มันมี มูลค่าเพิ่มสูงๆเราก็ควรจะปลูกไว้นะครับ ให้ลูกให้หลานหรือว่าให้เราเองเนี่ยก็ทันนะครับ10 ปี ถ้าเป็นพวกยางนาพวกไม้อย่างอื่นที่มันใช้เวลา40 ปี 30-40 ปีเราอาจจะไม่ทันใช้นะครับตายก่อน แต่ถ้าเป็นไม้ฮวงหัวลี่ตัวเนี้ยใช้เวลาแค่10 ปีถ้าลองดูว่าไม้ ตัวนี้นะครับแค่ อายุแค่2 ปี 10 เดือนมันโตได้ขนาดนี้เส้นผ่านศูนย์กลางต้นใหญ่ก็4 นิ้วต้นเล็กก็3 นิ้วนะฮะเป็นเรื่องธรรมดามาก มันใหญ่จริงๆนะครับโตเร็วมากๆก็ให้ท่านดูใกล้ๆฮะเดี๋ยวผมพาให้ดูใกล้ๆนี่ครับ อันนี้คือไม้2 ปี 10 เดือนนะฮะ2 ปี 10 เดือนยังไม่ถึง3 ปีด้วยซ้ำนะครับ ก็ถือว่ามันเป็นพืชเศรษฐกิจที่ เป็นความหวังของเกษตรกรนะฮะ ช่องตรงกลางคุณก็สามารถปลูกอย่างอื่นได้เยอะแยะทำเกษตรผสมผสานได้อีกเยอะมาก เพราะฉะนั้นใครยังไม่ได้ปลูกรีบปลูกเลยนะครับ ให้กลับไปศึกษาดูใน YouTube นะฮะใน Google ท่านไปศึกษาดูได้เลยของจริงๆเราพูดกับความจริงนะครับตอนนี้อยู่กับแปลงปลูกจริงๆที่พะเยาเลยนะฮะเจ้าของสวนก็ คุณหนิงนะครับเป็นเจ้าของสวนแล้วก็คุณต้นนะฮะเป็นคนดูแลที่นี่ ก็สุดยอดครับถือว่า เป็นไม้เศรษฐกิจที่น่าปลูกน่าสนใจสำหรับเกษตรกร หลายๆท่านสนใจที่จะปลูกไม้ป่านะครับ ปลูกอะไรก็แล้วแต่สุดท้ายตายที่ตลาดนะครับคุณปลูกไม้ป่าเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็แล้วแต่ ราคามันแพงหรือเปล่านะครับมันมีตลาดจริงหรือเปล่า สำหรับผมมองว่าพยุงเนี่ยสุดยอดของไม้แล้วนะฮะมันก็น่าสนใจที่จะปลูกพยุง นะเป็นหลักเลยแต่ถ้าเป็นพยุงสายพันธุ์ ที่มันถูกกฎหมายแบบนี้ มันก็ไม่มีความเสี่ยงนะครับที่เราจะต้องไปเสี่ยง ขึ้นทะเบียนกับกรมวิชาการเกษตรทุกต้นส่งออกได้ทุกต้น 100% นะครับให้ศึกษาดีๆก่อน ที่จะตัดสินใจนะครับ ท่านใดที่ปลูกอย่างอื่นไปแล้วมีพื้นที่น้อยก็ไม่เป็นไรนะฮะควรจะปลูกตัวนี้เสริมไว้บ้างนะฮะให้มันเป็นรายได้ก้อนโตในอนาคตอันใกล้นี้ ท่านเห็นนะครับส่วนนี้ 1,300 ต้น กว้างขวางนะฮะโอเคเลย ปลูกพืชอะไรก็แล้วแต่นะครับ ใช้เวลาเท่ากันเหนื่อยเท่ากัน ลงทุนเท่ากันทุกอย่างแต่ได้ผลตอบแทนเยอะกว่าก็ควรจะปลูกนะควรจะทำตัวที่มันได้ผลประโยชน์เยอะที่สุดสูงที่สุดนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูที่เชียงรายกันต่อนะฮะว่าแปลงปลูกที่เชียงรายเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับแปลงนี้ ขอบคุณครับขอบคุณครับที่ อำเภอเชียงม่วนจังหวัดพะเยานะฮะ